ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดยพระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี ปัญญา ที่พระพุทธองค์ ได้ทรงแสดงว่า นัตถิปัญญาสมาภา แสงสว่าง เกินกว่าปัญญาไม่มี แสงสว่างพระอาทิตย์แสงสว่างพระจันทร์แสงสว่างไฟฟ้าแสงสว่างทั่วไป ก็ไม่เท่ากับแสงสว่างของปัญญา เพราะฉะนั้น ปัญญาจึงมีความสำคัญมาก นับมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งโตขึ้น เขาได้ใช้ปัญญาทั้งนั้น แต่ว่า เขาใช้โดยความที่ไม่รู้สึกว่าเขาใช้ อย่างที่ เด็ก มันคลาน มันไปเจออะไรมันก็หลีกมันก็ใช้ปัญญา หรือว่าคนโต เมื่อเกิดปัญหาอะไรแก้ไขก็เรียกว่าปัญญา ตลอดจนกระทั่ง ความทุกข์ใจที่เกิดขึ้น ก็จำเป็นต้องใช้ปัญญา ทีนี้ถ้าหากว่า ความทุกข์ใจเกิดขึ้นไม่ใช้ปัญญาเนี่ยมันจะไปตกไปเป็นโมหะ เช่นอย่างมีความโกรธเกิดขึ้น เลยกลายเป็นผูกพยาบาทไปเลย ไอ้คนนี้มันทำกู กูจะต้องทำมึงให้สาสม นี่เขาเรียกว่าพยาบาท เพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัญญาเขาให้อภัยกัน เมื่อมันมีเหตุเกิดขึ้นก็อภัยกันเสีย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ต้องไปผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านะหิเวเรนะเวรานิ สัมมันติทากุดาจนัง นะหิเวเรจะสมติเอสะธัมโมสนันตโน ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเวรมันระงับด้วยเวรไม่ได้แต่ว่าระงับได้เพราะความไม่มีเวร ท่านก็เล่านิทานไม่ใช่นิทานเป็นของจริงว่า มีครอบครัวหนึ่งมีลูกชายคนเดียว พ่อก็ตายไปแม่ก็อยากจะให้แต่งงาน ลูกก็ไม่อยากแต่งงานแต่ในที่สุดทนรบเร้าแม่ไม่ได้ก็แต่งงานไป เมื่อแต่งงานไปแล้วมันก็เกิดภรรยาไม่มีลูก เมื่อไม่มีลูกแล้วจะเอาอะไรมาสืบสกุลเงินทองเราตั้งเยอะตั้งแยะ ในที่สุด แม่ก็ไปหาเมียใหม่มาให้อีกคนหนึ่งมันก็กลายเป็นเมียน้อยเมียหลวง ทีนี้เมื่อมาคนใหม่มันก็ตั้งท้อง เมียหลวงก็คิดว่า ถ้าหากว่ามันเกิดลูกเราก็เหมือนทาสในเรือน ก็เลยหาวิธี ทำลูกให้มันตายเขาเรียกว่าทำแท้ง แต่ว่าทำเป็นปากหวานก้นเปรี้ยวหมายความว่าพูดจาไพเราะ ว่า ต้องการอะไรบอกฉันแต่ว่าที่ไหนได้พอท้องมันก็เอายาให้กินก็แทงไปคนที่หนึ่ง คนที่สองก็ทำเช่นเดียวกันก็แทงไป คนที่สาม ท้องโตแล้วมันไม่บอกปิด มันก็เลยหาโอกาสเอายาให้ไปกินจนได้ ก็เลยตายทั้งแม่ทั้งลูก ก็เลยผูกพยาบาทชาตินี้มึงฆ่ากูชาติหน้าขอให้กูฆ่ามึง เมียหลวงนั่น ก็ถูกทำร้ายจนกระทั่งตายก็ได้ไปเกิด เป็น ไก่ แล้วก็เมียน้อยตายก็ได้ไปเกิดเป็นแมว แมวก็ไก่มันอาฆาตกันอยู่แล้ว แมวก็ไปกินไข่ไก่ได้ลูกหนึ่งไข่สองลูก พอลูกสามก็กินทั้งแม่ทั้งไก่ทั้ง ตัวเลย ไก่ก็ผูกพยาบาทไว้ว่ามึงฆ่ากูชาตินี้ชาติหน้าขอให้กูฆ่ามึง อย่างเนี้ย แล้วไก่ก็เลยไปเกิด ไก่ก็เลยไปเกิดเป็นเสือ แมวก็เลยไปเกิดเป็นเนื้อ เสือ เห็นเนื้อตัวนั้นออกลูกมันก็กินลูกตัวหนึ่งออกมาลูกสองกินลูกออกมาลูกสามกินทั้งแม่ทั้งลูก เสือ ก็เลย หมายความว่า เมื่อตายเมื่อเสือนั่นตายเนื้อนั่นตายเนื้อมันก็ไปเกิดเป็นคน เสือก็ไปเกิดเป็นยักษ์ ทีนี้เมื่อ เป็นเช่นนั้นแล้วไอ้ยักษ์ตัวนั้นมันก็แปลงเป็นคน เมื่อเป็นคนแล้วมันก็แต่งงาน เมื่อแต่งงานแล้วมันก็ออกลูก ยักษ์ก็เลยแปลงตัวไปแล้วก็ พอเผลอมันก็จับหักคอกินซะ คนที่หนึ่งคนที่สองก็หักคอกินอีก คนที่สาม มันก็ เมียก็บอกผัวว่าที่นี่มันมียักษ์มากินคน เราพากันหนี ยักษ์ก็อยู่เวรไม่ได้ทันมาสองคนก็เลยพากันหนีจากบ้านนั้นไปเมืองสาวัตถี พอไปใกล้จะถึง เมื่อ ใกล้จะถึงวัดเชตวันยักษ์ตามทันพอดีแต่ว่าไม่ทันซะแล้วสองคนผัวเมีย เข้าไปอยู่ในวัดมันไม่กล้าเข้าไป พระพุทธเจ้าก็บอกให้พระอานนท์ไปเรียกยักษ์ตัวนั้นมา แล้วพระองค์ก็เทศนาในคำนี้แหละนะหิเวเรนะเวรานิสัมมันติทากุทาจนัง นะหิเวเรจะสัมมติเอสะธัมโมสนันตโน เวรระงับด้วยเวรไม่ได้แต่ระงับได้เพราะความไม่มีเวร เพราะฉะนั้นเจ้าทั้งสองจงเลิกพยาบาทกันซะ ยักษ์ก็น้ำตาไหลแต่ในที่สุดฟังธรรมก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ยักษ์กับคนก็เลยเป็นเพื่อนกันแล้วก็ยักษ์มันมีวิชาว่าปีนี้ฝนดีปีนี้ฝนไม่ดีมันก็ทำให้ครอบครัวนั้นเจริญขึ้น นี่เขาเรียกว่า ทำศัตรูให้เป็นมิตรแล้วมันก็ดีพระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าถ้าพวกเธอไม่ละยังพยาบาทกันอยู่ก็จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์สองชนิด สัตว์สองชนิดก็คือพังพรกับงู แล้วก็อยู่ที่นั่นละเป็นกับเป็นกันไม่ต้องได้เกิดมาเป็นคนละ ชาตินี้งูฆ่าพังพรชาตินี้พังพรฆ่างูก็อยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ย เป็นสิ่งที่ ทำให้ความเจริญเกิดขึ้นไม่ว่าจะอยู่ในวงการใด อยู่ในวงการพระสงฆ์ก็ต้องใช้ปัญญาอยู่ในวงการฆราวาสก็ต้องใช้ปัญญาแต่ว่า เขาเรียกว่าเป็นปัญญาที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าปัญญาคดโกง ปัญญาคดโกงนั่นน่ะมันเป็นปัญญาแต่ว่าปัญญาทำร้ายตัวเอง แต่ถ้าหากว่าเป็นปัญญาที่หาทางแก้ไข เมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นก็บรรเทาความโกรธนั้นหาหนทางแก้เป็นไปในทางดี คนเรานั้นย่อมจะต้องมีสิ่งต่างๆแวดล้อมมากมายเกิดมาในชาติหนึ่งชาติหนึ่ง ถ้าเราไร้เสียซึ่งปัญญาที่ถูกต้องแล้วเราจะเขวชีวิตของเราไปแบบ แบบที่ว่าสุดกู่คำว่าสุดกู่ก็คือหมายความว่าทำบาปไปสุดกู่ทั้งที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ทำบาปมันก็จะต้องไปเป็นเปรตไปเป็นอสุรกายไปเป็นสัตว์นรก ทุกข์ยากลำบากมหาศาล ใช่ว่ามีเงินมีทองแล้วโอ้โหใช้ฟุ่มเฟือย แต่ว่า ไม่มีปัญญาก็จำเป็นต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายคำว่าปัญญานั้นย่อมไม่มีที่สิ้นสุดต้องศึกษา ศึกษาในพระพุทธศาสนาศึกษาในประสบการณ์ แล้วก็ละทิฏฐิมนะ ตลอดจนกระทั่งศึกษาหาวิธีการทำสมาธิ เมื่อทำสมาธิให้เกิดขึ้นจับ ลงตรงสมาธิแล้วก็เข้ามาทางถูกแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นสมาธิก็สามารถจะผลิตพลังจิต ให้บุคคลผู้นั้นสามารถควบคุมจิตใจได้ เมื่อควบคุมจิตใจได้เขาก็รับผิดชอบสูงเมื่อเขารับผิดชอบสูงเขาก็มีเหตุผล เมื่อมีเหตุผลเขาก็สามารถเอาปัญญานั้นน่ะ ส่องทางให้เขาไปสู่สวรรค์ หรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นผู้ที่มีความสุขดังนี้เป็นต้นสวัสดี
สาธุ